ไม่เหรอ นี่ผมมาเล่น
โอ้ยแม่กลัว เพื่อลูกแม่ทำได้น้อง เพื่อลูกแม่ทำได้ครับ กลัวปานไหนแม่ก็นั่งนะเนี่ย
แม่ น้องกันอยู่ไหน
น้องกันอยู่บนหัวเรา นี่ กลัวใช่ไหมน้อง ในบางมือ
แม่ น้ำตา
ในบางมือ
แม่ น้ำตาตรงไหน โอ้โห
ย่านขนาด เบิ่งหน้าลูกข่อย ขึ้นชิงช้าสวรรค์พี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ พุ้นน่ะลูก ตอนนี้ใจแม่มันตกอยู่ที่ตาตุ่มนะ <laughs> พี่น้องเบิ่งหน้าข่อย
แม่จะได้ระบายสี
อะไรนะ อยากระบายสีเหรอ พี่น้อง ข่อยย่าน ข่อยใจหายวาบเลยพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ ตาย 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 ลูกครับ โอ้ย แม่เวียนหัว แม่อยากจะอ้วกจัง
แม่
เดี๋ยว เดี๋ยว แม่ น้องอย่ากระดุกกระดิกลูก
อยากเวียนหัวน้ำตาลอยอ่ะ
อยากเวียนหัวจังเลย โอ้ อยากเวียนหัวจังเลยลูก
เนี่ยอะไรอ่ะ
อันหัวเราะนี่บ่เป็นหยังเด้ เอ้ย หัวเราะกลบเกลื่อนจ้า ในใจสั่น ย่านว่าสั่นพี่น้อง <laughs> ขาข่อยกะสั่น โอ้ย ตาย พ่อแก้วแม่แก้วเอ้ย คันบ่ว่าลูกอยากขี่ข่อยบ่ขี่เด้อ นี่พี่น้องเอ้ย ข่อยย่าน พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
โอ้ย ไม่ได้
เดี๋ยวบังมือ
ไม่ถึงเลย
ย่าน แม่กะย่าน ลูกกะย่าน แต่ว่าทางใจดีสู้เสือจ้า สู้เขาลูก สู้เขา เราขึ้นมาแล้วเราก็ต้องสู้ เขาต้องสู้ลูก เขาต้องสู้เขาเนาะลูกเนาะ เราต้องขี่ให้มันครบทุกรอบลูก
แม่ แม่จะไปรถ
อยากไปรถเหรอ
นั่นน่ะ
เออ เล่นอันนี้ก่อน เล่นอันนี้ก่อน
เนี่ย
ย้อนวัยจ้า พาลูกชายขี่ชิงช้าสวรรค์ ไม่ได้ขี่ชิงช้าสวรรค์นี่มาเป็น โอ้ย 20-30 ปีแล้วพี่น้องเอ้ย วันนี้ทำเพื่อลูกจ้า โดยเบิ่งพันยาน น้องกลัวไหมลูก
ไม่กลัว
โอ้ ลูกไม่กลัว เก่งมากเลย ไม่กลัวก็ปล่อยมือแม่ได้แล้วมั้ง
ไม่
ทำไมไม่ปล่อยล่ะ เนาะ ว่าอ่านเป็นว่าบ่ย่าน บรรยากาศภายนอกค่ะ รอบๆ งาน เป็นงานบุญคุ้มเขาใหญ่แวงใหญ่เด้อจ้า แต่ว่าบ่ทันได้ฮอดมื้องานดอก มันจอด มันจอดให้คนลงสิ จ้ะ โอ้ย เอาข่อยลงเถอะ โอ้ ตาย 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 เออ เอา พี่น้อง เฮ้ย ลงแล้ว ค่อยๆ ลงลูก ค่อยๆ ลง ขอบคุณครับ อุ้ย สนุกไหม ชอบไหม ขี่อีกไหม น้อง ตอบแม่ก่อน ขี่อีกไหม ขี่อีกไหม ไม่เอาแล้ว แม่กลัว พอแล้ว
แม่ แม่ครับ ขนม
ไป กลับบ้านเรา
ไม่มีขนมเลยครับ
ครับ
ขนม
พี่กันกลัวไหมลูก โอ้โห ไม่กลัว ยายหนูขาสั่นเลย
ลูกกูสิไปย้านหยัง นั่งเฉย
ไอตัวเล็กนี่ก็ไม่กลัวแล้วเนี่ย <laughs> บ่ย้านเลย พี่เพียรกำมือแน่นเลยอะ
มา อยากนั่ง
ไป กลับบ้านเฮาจ้า